เอฟ ซี แนะบ้านฮักคอปเตอร์ ถ้ารักกันมาก อวยแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้ ควรไปเปิดวงหมอลำให้ลูกฮักได้แล้ว เมื่อ เอฟ ซี ได้เห็นโพสต์นี้ของแม่ฮักที่โพสต์เอาไว้ ในวันที่คอปเตอร์โดนค่ายแบนงาน โดยบ้านฮักน้องคอปเตอร์ได้โพสต์ไว้ว่าแบบนี้ค่ะ ขอบคุณโตเกียวมิวสิกที่ให้น้องได้มาหาประสบการณ์ ขอบคุณปู่วีศิลปินภูไทยที่เปิดโอกาสให้น้องได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติ ขอบคุณแม่ฮักที่ว่าจ้างงานเดี่ยวเพื่อให้น้องได้ขึ้นบนเวทีคู่กับปู่ ซึ่งเป็นไอดอล เป็นต้นแบบของน้อง ขอบคุณทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องคอปเตอร์ บ้านหนึ่งและบ้านสอง มาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่หน้าเวที ขอบคุณทีมช่างแต่งหน้า ทีม costume ขอบคุณพ่อต้องที่ดูแลน้องทุกอย่าง จากโพสต์ดังกล่าว เอฟ ซี จึงได้บอกบ้านฮักแบบนี้ค่ะ แม่ฮักคือบ่ซื้อบ้านให้เลย จะได้ลดภาระให้น้อง ไปเป็นศิลปินอิสระเลยค่ะ เก่งแล้ว บ่มีปัญหากับไผดี รับงานเอง เดี๋ยวนี้ศิลปินอิสระเยอะ สภาพแบบนั้นใครจะจ้าง ร้องได้เพลงสองเพลง หาว่าค่ายไม่โปรโมท ไปขอขึ้นเอง อยากให้บอสพักยาวเลย ออกไปยิ่งดี ปู่วีเป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้าวง คิดยังไงว่าคอปเตอร์ร้องเพลงดี ชมเด็ก ทั้งๆที่ดูอยู่ ร้องเสียงเร็ว ดนตรีตามไม่ทัน น้องเสียงไหล ถ้าน้องร้องดี เอามาอยู่ที่วงเลย จะได้ไม่มีใครว่าเอาน้องมาร้อง ต้องการอะไร เสียชื่อวงหมด ไม่ได้เสียงเพี้ยนอย่างเดียวนะคะ สมองก็เพี้ยนค่ะ ร้องเพลงม่วนกี่โมงคะ ถึงอยากรู้ แล้วพวกที่อวยน่ะ เพี้ยนไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ พอใหญ่วีได้มาลัยจากบ้านฮักเต็มคอ ก็เป็นบ้ายกยอไปกับเขา เอาเลยพ่อใหญ่วี ชอบมากก็เอามาอยู่ด้วยจ้า แล้วพ่อใหญ่วีจะได้รู้ว่าความบรรลัยมันเป็นยังไง จะโปรโมทได้ไง เพราะวงเขาไม่ได้มาขอตรงๆ จะให้ค่ายโปรโมทได้ไง คิดดูดีๆนะ ค่อยมาว่าให้ค่าย ค่ายเขาก็บอกอยู่ว่าให้พักงาน ไม่ให้รับงานนอก แม่ฮักชอบอวยน้องเกินความเป็นจริง ทำให้น้องคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ไม่รู้ตัวเองเก่งแบบไหน และยังไม่เข้าใจหลายอย่าง บอกให้น้องไปลาออกจากค่ายโตเกียว แล้วมาจัดการกับน้องเองดีไหม รอดูว่าจะเป็นแบบไหน เราปล่อยผ่าน เพราะเด็กคนนี้เราไม่ได้สนใจเลย จริงๆแล้ว ตามที่ติดตามดูมาตั้งแต่เริ่มต้น เรื่องน้องร้องเพลงไม่เพราะที่โดนคนโจมตี ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ เอฟ ซี โตเกียวคงให้อภัยได้ แต่ที่น้องโดนโจมตีไม่หยุดเพราะ เอฟ ซี อวยน้องเกินไป ต้องการเอาชนะคนอื่น กรรมเลยไปตกที่คอปเตอร์ ตราบใดที่บ้านแม่ฮัก ยังจะต้องการเอาชนะและอวยน้องแบบผิดๆ เรื่องก็ไม่จบ ยิ่งอยากชนะคนส่วนมาก น้องยิ่งอยู่ลำบาก สังเกตได้ ใครไปยุ่งกับคอปเตอร์โดนหมด อย่าว่าเงินจะชนะทุกอย่างเด้อ ร้องก็ไม่ถูก โอ๊ย ป่านนี้บ้านฮักอวยคัก ไปให้ดราม่ามาลง งึดบ้านฮัก บ่ผ่านจักอย่าง อย่าโกรธนะคะ น้องไม่พัฒนาขึ้นเลย ว่างๆน้องต้องฝึกมากกว่านี้ และเอาเพลงใหม่มาร้องด้วยค่ะ พ่อวีฉลาดเนาะ ตัดบทคอปเตอร์ร้องผิดยังว่าเก่งอีก ฟังดูตอนท้ายๆ ผิดแล้วไปต่อไม่ได้ เสียชื่อค่าย ยังไม่เก่ง อย่าใช้ชื่อค่ายโตเกียว บอกว่าไปส่วนตัวเลย เสียชื่อ แม่ฮักก็จ้างเองติล่ะ ไปขอขึ้นเวทีเขา ไผเขาสิเป็นบ้าจ่าย เขาบ่ได้เชิญศิลปินคอปเตอร์มา มีร้องฟังนำก็บ่ทัน ร้องผิดอีก หมู่เจ้าก็อวยจนเกินไป อายชาวบ้านเขาแน่ สุดจริงๆ ถ้าเป็นค่ายอื่นทำเช่นนี้ โดนค่าปรับบาน โดนพักงานยาวค่ะ บริษัทอย่าให้น้องออกคอนด้วยนะคะ ไม่งั้นบริษัทพังแน่ๆค่ะ ไปอยู่กับปู่นะคะ เหมาะสมกับวงนี้ค่ะ ไปขอขึ้นก็บ่ซ้อมให้มันดีแน่ ยืนซื่อๆก็ได้มาลัย สิซ้อมให้มันเหนื่อยทำไมเล่า ไปขอขึ้นเวทีปู่เนอะ สิให้ค่ายโปรโมทจังใดล่ะ การแสดงบนเวทีก็เหมือนเดิมๆละจ้า แต่ที่ค่ายโตเกียวไม่ให้ทัวร์ เพราะเขาต้องคอยบอกกิจวัตรประจำวันของน้อง บอกบ่อยๆ ทำตามบ้าง ขัดขืนบ้างตามอารมณ์ คนจ้ำจี้จ้ำไชเลยเบื่อ จึงมีการพักเบรกไว้ มีคนยกยอเยอะ ทำให้เด็กหลงตัวเอง ไม่ซ้อมไม่สนใจ คิดว่าตัวเองเก่ง จะร้องที่ไหนก็ได้มาลัยเยอะ เลยเหลิงค่ะ พักลืมไปเลย ที่ให้พัก เขาต้องการให้รักษาตัว และพัฒนาเจ้าของฝึกฝน น้องน่ะเก่งแล้ว สำหรับคนเป็นสมาธิสั้น ค่อยๆปรับค่อยๆสอนไป อยากให้น้องมีรายได้ ก็ต้องคอยบอกคอยสอน ต้องหมั่นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และควรอยู่แบบนิ่งๆ ไม่สร้างดราม่า ที่เป็นดราม่าทุกวันนี้ ก็เพราะแม่ๆบ้านฮัก หากเรารักลูกเราจริงๆ ควรสนับสนุนในทางที่ถูกที่ควร สอนน้องแนะนำแต่สิ่งดีๆ หากดราม่าเยอะก็ทำให้น้องอยู่ยากนะ ขอให้น้องรักษาให้หายป่วยจากเด็กสมาธิสั้น ให้นิ่งได้ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนส่วนรวมให้ได้เร็วๆนะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องค่ะ แม่ฮักและ เอฟ ซี คอปเตอร์นี่ลงทุนจริงๆ ลงทุนจ้างคอปเตอร์เพื่องานนี้ แล้วแจ้งค่าตัวไว้ที่ สองหมื่น ต่อชั่วโมง ถามจริงใครจะจ้าง นอกจากแม่ฮัก แถมแอบน้อยใจบอสบิ๊กไม่โปรโมทให้ จะโปรโมทให้ทำไม ในเมื่อขอเขาขึ้นเวทีเอง ทางปู่วีไม่ได้โทรมาขอบอสบิ๊กสักหน่อย บอสบิ๊กปล่อยให้ไปขึ้นเวทีกับปู่วีได้ ก็บุญของคอปเตอร์ขนาดไหนแล้ว พวกแม่ฮักและ เอฟ ซี ยังจะมาเรื่องมากอีก ได้คืบจะเอาศอกนะคนพวกนี้ ศิลปินภูไทคือเวทีคุณภาพ เมื่ออยากขึ้นต้องพัฒนาฝึกฝนให้เก่ง วงอื่นศิลปินเด็กก็มีแต่ฝีมือเขาเยี่ยมมาก ออกหน้าเวทีเคียงบ่าเคียงไหล่กับหัวหน้าวงได้สบาย ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ พวก เอฟ ซี คอปเตอร์เรื่องมาก เอาไปเลี้ยงเองเลยสิ เสียงไม่ได้เรื่อง ฟังยังไม่รู้เรื่อง ความคิดเด็กอีก ไม่รู้จักมารยาท พ่อและย่า ทำไมไม่รู้จักสอนลูกหลาน อะไรควรอะไรไม่ควร ดูท่าไปได้ไม่ไกล คงให้แม่ฮัก ลืมหูลืมตาเลี้ยงไปตลอดชีวิตละ ถ้าบ้านฮักยังทำแบบนี้อีก อนาคตคอปเตอร์ลำบากแน่ วุ่นวายเกิน ไม่เห็นหัวเจ้าของค่าย คอปเตอร์โชคดีขนาดไหน ที่ได้มาอยู่ในความดูแลของบิ๊กของค่าย ค่ายจะโปรโมทให้ได้ยังไงคะ ในเมื่อค่ายพักงานน้องอยู่ แล้วน้องไปทำเอง เราไม่ใช่นักฟังหมอลำ แต่นักฟังเพลง พยายามฟังน้องร้องหลายครั้ง มีความรู้สึกว่าน้องท่องจำ เสียงน้องไม่มี power ไม่โกรธกันนะ ถ้าจะบอกว่าน้องคอปเตอร์ร้องเพลงไม่เพราะเลย น้องต้องฝึกฝนการร้องเพลงให้มากๆเลยค่ะ ไม่ได้บูลลี่น้องนะ แต่ทำไม่เหมาะ เอาจริงเสียงร้องก็ธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เพราะเด่นตรงไหน แถมเวลาร้องก็ยืนแข็งทื่อ entertain ก็ไม่ได้ น่าดูตรงไหน ได้ขึ้นสมใจแม่ยกละเนาะ แต่เจ้าเดินยังบ่แข็งแรง เดินยังบ่เก่ง แต่เขาคิดจะบิน ระวังเด้อ ระวังตกลงมาเจ็บหนักเด้อจ้า ร้องเหมือนท่องจำ ไม่ค่อยมีหางเสียง โชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านเมตตา เขาไม่ได้ขอทางค่ายโดยตรง ทางค่ายเลยไม่มีการโปรโมทให้ เห็นว่างั้น ไม่รู้จริงไหม ถ้าไม่จริงก็ต้องขอโทษ จักมันร้องว่าอีหยัง ตั้งใจฟังยังบ่รู้เรื่อง โอ้ย รู้เรื่องความเดียวว่าหลงมักเมียเขา แบบนี้ติ ว่าร้องม่วน อย่าว่าเถาะ เปิดค่ายโลด ถ้าสิขนาดนั้น แวบไปเบิ่งมา สงสารนักดนตรีเพิ่นคัก แม่ฮักควรให้มาลาออกจากค่ายซะ แล้วไปทำตามความฝันความถนัดของตัว ไปหาอยู่กับวงหมอลำซะ เผื่อจะรุ่ง แอดใจเกินร้อย คือว่าบ่มีแขกรับเชิญ แล้วเป็นหยังน้อบาดนี่ ทำไมแม่ฮักคอปเตอร์บ่เปิดค่ายให้โลด เงินหลายบ่แม่นติ ให้พวงมาลัย ให้ยาให้ปั่นสล็อต ข้อยบ่เข้าใจเลย เอาตาลุงตากล้องไปอยู่นำ ตาเปิดป่าว ข้อยซังฮักหลาย เปิดให้ทะแม